พวก TechinKup กันอีกเช่นเคยนะครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่เป็นคลิปรีวิวน้องหวังซิวเอ๋อนั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ อ่าแพ็กเกจหน้าเติมเงินเนาะสำหรับที่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นมาจนถึงเลเวลประมาณสัก ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นะครับแพ็คนี้ก็น่าจะขึ้นมาให้เติมแล้วนะครับผมคือคือกิจกรรมเนาะถ้าหากว่ามันมีกิจกรรมตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตัวเนี้ยหน้าเนี้ยขึ้นมานะ ให้เพื่อนๆกดเติมเลยครับผมราคามันจะอยู่ที่ห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับคุ้มมากครับห้าร้อยแปดสิบแปดเนี่ยเราก็จะสามารถรับรางวัลได้ทั้งหมดนี่เลยครับอันเนี้ยผมเติมวันสุดท้ายเลยนะก็เลยรับทีเดียวเลยครับผมนะ เพราะว่าเผื่อมันมีกิจกรรมดีๆมาระหว่างทางเนาะกลัวไม่มีคูปองเติมรีวิวให้เพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับผม ก็เติมได้นะอันเนี้ยคุ้มนะผมเติมแล้ว นะครับเพราะว่าผมเป็นสายดองคูปองฟรี <laughs> ดองไว้นะครับเผื่อมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามานะครับผมและณปัจจุบันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนั่นก็คือกิจกรรมนี้นะครับผม ก็เป็นกิจกรรม ที่เราสามารถล็อกอินได้ของฟรีเนาะก็จะประมาณนี้นะครับของฟรี อันนี้ ก็เป็นการเติมเงินเนาะสะสมการเติมเงินครับผม ก็ยิ่งเติมในช่วงกิจกรรมช่วงนี้นะครับถ้ากิจกรรมนี้มาก็ยิ่งเติมก็ยิ่งคุ้มนะครับผมเป็นเหมือนกิจกรรมที่หา อ่าวงแหวนเนาะ วงแหวนปีสูงๆขึ้นนะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ยิ่งเติมก็ยิ่งได้รับพวกของรางวัลมากนะอันนี้วงแหวนนะครับผมอันนี้ก็เติมได้นะครับผม อันนี้ นะนี่ผมก็เติมแล้วนะครับผม แพ็คนี้ก็คุ้มนะสำหรับผมประมาณเก้าสิบแปดคูปองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะค่อนข้างคุ้มนะอันไหนที่เป็นแพ็คคูปอง ที่ต้องใช้เติมที่เกี่ยวกับการล็อกอินแล้วมันจะปลดล็อก ของรางวัลตามวันที่เราล็อกอินเนี่ย คุ้มนะเกมเนี้ยส่วนใหญ่แนะนำเลยให้ดองคูปองไว้ซื้ออะไรพวกนี้แหละ นะสำหรับสายฟรีอย่างเราที่ใช้คูปองฟรีในเกมแจกนะครับผมส่วนกิจกรรมนี้เนาะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ยิ่งสุ่มก็จะยิ่งปลดล็อกของรางวัลนะครับผมโดยของรางวัลแรก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย ก็มีพวกอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรนะครับผมผมเลือกเป็นอุปกรณ์ เอส อาร์ พี เนาะ แล้วก็ถ้ายิ่งปลดล็อกขั้นเข้าไปก็จะปลดล็อกเรื่อยๆก็มีตัว เอส อาร์ พี อุปกรณ์ เอส อาร์ พี อาวุธลับเนาะเป็นอาวุธลับแล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้มัน กรอบเนาะเออ ก็ถ้าใครงบไม่เยอะผมก็ว่ากดแค่เอา อุปกรณ์ เอส อาร์ พี ก็พอแล้วนะครับผมว่าอันนี้ก็ นี่หินเนาะผมเลือกเอาหิน อันนี้เป็นอะไรอะ่ะ อุ๊ยเอ้ย อันนี้น่าสนนะ อันนี้ อันเนี้ย เป็นระบบใหม่นะ มันจะปลดล็อกช่วงประมาณเวล ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก นี่แหละ ถ้าจบผมจำไม่ผิดนะ ระบบเนี้ยผมก็ยัง ยังไม่ได้ค่อยใช้ใช้เท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ไปศึกษานะ แต่ก็เป็นระบบที่น่าสนใจอีกระบบหนึ่งนะครับผม ก็มันต้องเก็บกี่เศษอะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน แปดสิบ เศษนะครับผม อ่า งั้นตอนผมสุ่มครบไปแล้วรอบนึงนะ ก็ได้รางวัลพวกนี้มา และอันนี้คือรอบที่สองนะครับ มันก็จะ refresh หน้านี้มาเนาะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลองเลือกเป็นอันนี้ดูนะครับผม นี่เห็นไหม สองทับสาม เพราะว่าผมรับรางวัลไปแล้ว นี่ผมลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็จะลองเล่นๆดูเนาะ ค่อยๆศึกษาไปก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นนะ ยังเล่นมาไม่ถึงตรงนี้ก็ศึกษาไปพร้อมกันกับผมก็ได้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเนาะ ว่าเติมอยู่ตรงนี้นะ คูปอง ผมมองว่าถ้าใครงบไม่เยอะจัดตรง สิบแปด คูปองเนี่ยให้หมดนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้ายิ่งแพ็คราคาแพงขึ้นนะมันได้ตั๋วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เท่าที่ผมดู ผมเติมให้ดูเลย ผมกดเติมให้ดูเลยครับผม นะ ผมก็จะเหมา สิบแปด คูปอง สัก เอ่อ ก็จะเหมาให้หมด นี่จะได้ไหม ก็ผมจะเสีย หนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองนะ คลิปนี้ ก็สุ่มเล็กๆน้อยๆให้ดูเป็นตัวอย่างนะว่า มันคุ้มค่าที่จะที่จะเล่นไหมกิจกรรมนี้ อ่า นะ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลย ก็จะได้คูปองมาทั้งหมด คูปองทั้งหมด ไม่ใช่คูปองสิ ก็ได้ตั๋วมา ยี่สิบแปด ตัวเนาะ อ่า นี่ถ้าเรายิ่งสุ่มได้เราก็จะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะ แนะนำนะ ถ้าใครคิดจะจัดกิจกรรมนี้เนาะ ถ้าเป็นงบน้อยหรือว่างบปานกลาง ผมแนะนำให้ซื้อประมาณผมเล่นเอาขำๆก็พอแล้ว แต่ถ้าใครที่ดองตั๋วมาเยอะหรือว่าเป็นสายเติมผมแนะนำให้อัดสุดเลย เพราะอะไร มันได้พวกเนี่ย มันได้พวกวงแหวน อ่า เก้าแสนปีนะ มันได้วงแหวนแบบปีสูงๆเยอะอะ เนี่ยดูสินะ เออ แล้วมันทำให้ปลดล็อกทักษะความสามารถของตัวละคร เอส อาร์ พี ได้เยอะมากๆนะครับ ถ้าวงแหวนทักษะวิญญาณของเราเนี่ยปีสูงขึ้นนะครับ มาเรามาสุ่มกันเลย ผมมี ยี่สิบแปด ใบเนาะ ก็อะไร ทำไมมัน มันดู มันดูลุ้นนะ ลุ้น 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 เฮ้ย ตอนสุ่มครั้งแรก ทำไมผมมีมีเอฟเฟกต์วะ สงสัยผมไปติ๊ก <laughs> ไปติ๊กออกมั้งสงสัยนะ เออ เอามาดูมาลุ้นกันทีละสล็อตเลยนะครับผม ก็คือไม่คิดที่จะไปสล็อตบนให้ผมหน่อยหรอเกม ขอสล็อตบนหน่อยได้ไหมเกม คือถ้าของรางวัลใหญ่ออกเนี่ยจบเลยนะ จะได้แบบ ไปรางวัลถัดไปได้เลยนะครับผม ก็โอเคครับ อืม เฮ้ย ผมลืมดูว่ากิจกรรมนี้มันอยู่กี่วันวะ เดี๋ยวนะ ก็กิจกรรมนี้อยู่ถึงวันที่ สามสิบ เดือนหนึ่งเนาะ โอเค กิจกรรมนี้จะอยู่ประมาณสัก เจ็ด วันนะ เออ ก็นานอยู่นะครับผม ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะ แต่ถ้าใครมีคูปองเหลือผม ผมแนะนำถ้าไม่ใช่สายเติมก็เก็บเก็บคูปองไว้หน่อยนะครับผม เผื่อตัวละคร <laughs> ตัวใหม่เข้ามานะครับผม ยิ่งโกงๆอยู่นะ ตัวละครตัวใหม่เกมนี้ที่เข้ามา อย่างเช่นหวังซิวเอ๋อคลิปที่แล้วนะ ถ้าใครได้ดูนะ ตัวมันเก่งเวอร์มากเลยนะครับผม นะ ส่วนน้องเสี่ยวอู่ที่เป็นตัว damage หมู่นะ ผมยังไม่รีวิวเนาะ เพราะว่าผมยังไม่มีตัวนะครับผม ก็ครั้งนี้ผม skip เลยนะกัน โอเคครับผม รางวัลใหญ่ออกมาหนึ่งอันนะ อ่า เป็น เอส อาร์ พี เนาะ โอเค รางวัลใหญ่แตกออกมาแล้ว ก็โอเค ก็ผมก็เลือกอันนี้อันเดิมเนาะ อันดีอันเดิมของเรา เฮ้ย ทำไมอันนี้ผมลดวะ งั้นอันนี้เอาเอาดีไหมอะ หรือว่าจะเอาหิน หินนี้ทำอะไรอะผมก็ไม่รู้นะ อ่ะผมก็เอาเอาหินนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็รับเพชร นะครับผม โอเค อีกแปดตัวเนี่ย เดี๋ยวผมรอมา รับรางวัลให้หมดก่อน อ่า รอมา login เนาะ login เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะได้อีกห้าตัว แล้วก็สิบตัวเนาะ แล้วค่อยไปสุ่มอีกทีเดียวเนาะ นะ กิจกรรมที่มีนะตอนนี้ก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม เนาะ ถ้าใครที่กิจกรรมนี้มาแล้วก็ มีคูปองดองไว้นะ แล้วก็เอามาถลุงกิจกรรมนี้ ได้นะครับผม แต่แนะนำว่าถ้าใครจะเล่นกิจกรรมนี้แบบจริงๆจังๆเนี่ย ผมแนะนำให้อัดสุดไปเลย เอาวงแหวนแสนปี เอ้ยไม่ใช่แสนปีดิ สามแสนปีขึ้นให้ได้อะ ถ้าจะเล่นนะ ถึงจะคุ้มผมมองว่า แต่ถ้า แต่ถ้าคูปองมีประมาณผมเนี่ย ไม่ ไม่เยอะอะไรแบบเนี้ย ก็ดองเก็บสะสมไว้เล่นกิจกรรมหน้าก็ได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนาะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ